สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของเขาคนนั้นนะครับจะคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่7ดาบ ราชาถือไม้ ไพ่8เหรียญ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือไม้นะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้แล้วนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาดูกันนะไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มทิศทางของความเป็น negative เพียงใบเดียวก็ไพ่7ดาบนั่นเองนะครับแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองยังพอที่จะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในช่วงนี้เขาอาจจะค่อนข้างดูมีการโฟกัสนะครับมีการเหมือนกับดูเข้าหาตัวเราดีขึ้นนะครับหลังจากในสิ่งที่เขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างไปบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตอนนี้เหมือนเขาค่อนข้างดูมี passion มีความรักความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่อาจจะดูเดินหน้าเข้าหาตัวคุณมากขึ้นเนื่องจากมีอิทธิพลของไพ่ราชาถือไม้มาพร้อมกับราชินีถือไม้แปลว่าความรู้สึกนะครับกับในเรื่องของ passion นะครับการกระตือรือร้นความรู้สึกที่มีต่อกัน มันมีแรงดึงดูดต่อกันที่ดีขึ้นมีโอกาสที่เขากับเรานั้นจะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้ดีขึ้นมากขึ้นขอให้คุณพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้นนะครับแต่บางครั้งเขาก็อาจจะดูนิ่งๆไปสักพักหนึ่งแต่เขาก็จะมี passion กับเราดีขึ้นเพราะว่าอัศวินถือเหรียญมาอัศวินถือเหรียญแปลว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะดูมี การคิดการตัดสินใจอะไรเนี่ยก็อาจจะดูแบบมุ่งมั่นตั้งใจแต่ก็อาจจะดู take action กับคุณน้อยลงในบางครั้งนะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าเดี๋ยวก็เยอะเดี๋ยวก็น้อยอะไรประมาณนี้นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยบอกว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือการมองการไกลอาจจะดูช้าบ้างแต่ว่ามีราชินีถือไม้แล้วก็ราชาถือไม้บางครั้งก็มีการเติมเต็มมีความสวีทหวานมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกเหมือนแบบมีแรงดึงดูดต่อใจความรู้สึกที่มีความแบบเหมือนมีการพัฒนามีความ fulfill กับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเหมือนกับต้องดูจังหวะในการที่จะต้องดูความสม่ำเสมอไปอีกสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้สำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้5ไม้9ดาบ2เหรียญ The High Priestess นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่5เหรียญนะครับแสดงว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยค่อนข้างดูมีความเป็น negative เยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีความรู้สึกแบบวิตกกังวลกำลังซีเรียสอยู่กับความรู้สึกกับความไม่ชัดเจนมากๆเลยมันทำให้คุณกับเขาค่อนข้างดูมองหน้ากันได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็เติมเต็มกันได้น้อยลงนะครับเพราะมันมีไพ่ใบนี้5เหรียญ5เหรียญคือภาวะของความรู้สึกที่เราอาจจะดูยากลำบากตกระกำลำบากนะครับเหมือนกับคิดหรือทำอะไรมักจะไม่ค่อยเป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นหวังเอาไว้แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอะไรครับเพราะไพ่บอกแล้วว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่จะลงเอยกันไปในทิศทางที่โอเคอยู่เพราะว่ามีราชาถือไม้มาพร้อมกับราชินีถือไม้แปลว่าคุณกับเขายังมี passion ในการดึงดูดกันและกันมากขึ้นด้วยนะครับเราแค่ต้องเปลี่ยนวิธีเปลี่ยน mindset ใหม่นะอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจน7ดาบกับ The High Priestess มา2ใบนี้บอกเลยนะครับว่ามันเป็นไพ่ของความเป็น ไม่ชัดเจนทั้ง2ใบแค่ใบใดใบหนึ่งมันขึ้นมามันก็แปลว่าไม่ค่อยชัดเจนละยิ่งมา2ใบแปลว่ามันมีความรู้สึกว่ามันยิ่งไม่ชัดเจนแล้วก็เซนซิทีฟด้วยนะครับและมันทำให้เขามีความรู้สึกหนักใจนะครับ9ดาบเนาะวิตกกังวลนะอยู่กับปัญหาแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันกับเรานะครับ5ไม้เกิดขึ้นนะตอนนี้เราอาจจะกำลังต้องคิดต้องทำต้อง balance สมดุลกับความรู้สึกระหว่างเรากับเขาให้ได้ก่อนนะครับเราต้องพยายาม healing ตัวเองอย่าเพิ่งไปแบบ เขาเรียกว่า เดินเข้าหาเขามากเกินไปอ่ะพยายามมีระยะห่างกันและกันกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันมากขึ้นด้วยในขณะเดียวกันนะครับมันถึงจะไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณมี passion กับเขาและคุณยังไม่หมด passion กับเขาอะยังไงคุณก็ยังสามารถที่จะต่อติดและทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับไปกระตุ้นใจของเขาทำให้เขามีความรู้สึกมี passion กับเราเหมือนกันได้เช่นกันแต่เราก็ต้องพยายาม หาจุดกึ่งกลางแล้วก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะบางครั้งอ่ะ ปัญหาสิ่งต่างๆมันไม่ได้คลี่คลายไปในวันสองวันได้มันก็ต้องให้เวลากับกันและกันมากกว่านี้หน่อยบางคนอาจจะรอจนถอดใจเลยก็มีนะครับบางคนก็อาจจะรอได้แป๊บเดียวนะครับความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะกลับมาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยคาดหวังกับความสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนคุณอาจจะหวังกับความสัมพันธ์ได้แต่อย่าคาดหวังจนเกินไปเพราะความสัมพันธ์นะครับมันขึ้นอยู่กับคนสองคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเพียงฝ่ายเดียวถูกไหมถ้าเราคิดและตัดสินใจทุกอย่างได้เพียงคนเดียวอ่ะปัญหามันย่อมไม่เกิดขนาดนี้นะครับแต่ที่ปัญหามันเกิดได้ทุกวันเนี่ยเพราะเรา กับเขามีความคิดที่แตกต่างกันมีความรู้สึกในเรื่องของการมองมุมมองในมุมมองที่ คนละมุมมองกันน่ะ มุมมองมันแตกต่างกันมันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ไม่ได้ต่อกันน่ะนะครับที่มันไม่ใช่แบบตัวที่ต่อกันได้อะถูกไหมต่างฝ่ายต่างคิดในมุมมองของตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกว่าไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งว่าทำไมไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เรานั้นทำนะครับมันก็จะมีความรู้สึก question mark ในหัวเราตลอดเวลาว่าเฮ้ยทำไมเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่เห็นในสิ่งที่เราทำนะครับหรืออาจจะเห็นแต่มองข้ามอะไรแบบเนี้ยทั้งที่อะไรครับทั้งที่เราพยายามที่สุดแล้วแต่ทำไมความรักมันไม่ success ในสิ่งที่เราทำถูกไหมหลายคนจะมีความรู้สึกแบบนี้เลยเพราะว่าเราพยายามทำเพื่อเขาแต่เขาอะไม่เพียงไม่เห็นเรานะบางทีเขามองข้ามเราไปเหยียบเราไปเลยบางทีก็มีนะครับในสำหรับบางคนที่มีการทะเลาะเบาะแว้งมีความไม่เข้าใจกันเครียดในความรู้สึกนะครับคิดไปว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่รักอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกดีอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอม ประมาณนี้ทั้งที่ตามจริงถ้าเราเปิดใจแล้วลองคุยกันดูลองหาวิธีการอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับลองดูก็ได้หรืออาจจะต้องพยายามให้เวลาบางครั้งในการตัดสินใจเราอย่าพึ่งเวลาเรามีอารมณ์เรามีความรู้สึก ในเรื่องของความเป็น negative เราอย่าพึ่งเคลียร์ปัญหาเราอย่าพึ่งที่จะแบบไปคิดหรือไปทำอะไรมากนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ การที่เรามีอารมณ์มีความรู้สึกเราจะเกิดความกดดันและความคาดหวังเวลาเราไปคุยกับเขาร้อยทั้งร้อยก็พังนะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราใจไม่เย็นพอผมรู้จากไหนรู้ไหมครับรู้จากการอ่านไพ่ การอ่านไพ่ของผมเนี่ยผมอ่านเป็นกลางแต่เวลาเรามีความรู้สึกนะครับที่เราโดนกับตัวเองเนี่ยบางครั้งอ่ะมันคนละฟิลนะ นะครับเห็นผมพูดได้แบบเนี้ยจริงๆอ่ะเวลาทำมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนี้หรอกนะครับแต่ที่เราอ่านไพ่เนี่ยคือเราไม่ได้เอาอารมณ์ความรู้สึกของเรามาปนไงเราใช้ความเป็นแบบเขาแล้วต้องใช้สมาธิใช้สติของเราอ่ะในการที่จะต้องสื่อสารกับไพ่แล้วพยากรณ์ออกมาในรูปแบบของความเป็นกลางนะครับไม่ได้เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับไม่งั้นผมก็เป็นนักพยากรณ์ไม่ได้หรอกถ้าผมจะอ่านแล้วเข้าข้างตัวเองหรือเข้าข้างพวกคุณหรือเข้าข้างเขาคนนั้นถูกไหมครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้ดังนั้นก็จะอ่านแบบกลางๆเนาะแต่ว่าไพ่บอกว่ามีไพ่ The Emperor อยู่นะแปลว่าถ้าเกิดคุณพยายาม เข้าใจในบริบทของความรู้สึกแล้วลองอ่อนข้อให้กับเขาดูอาจจะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นเพราะ The Emperor เนี่ยจริงๆเขารักคุณแต่เขามีความรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับเขาหรือคุณอาจจะพยายามข้ามหน้าข้ามตาเขาไปมันทำให้เหมือนกับคุณไม่ได้เคารพในการคิดการตัดสินใจของเขามากเท่าที่ควรผมไม่เข้าใจหรอกบางทีเขาอาจจะมีอีโก้ของเขาก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่า The Emperor เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้นะมีการคิดมีการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมีความเป็นเผด็จการอยู่ในตัวนะครับถ้าเราไม่ยอมลงให้เขาปัญหามันก็จะไม่คลี่คลายง่ายๆไงเราก็ คือพูดง่ายๆเราลดอีโก้ลงมาแล้วพยายาม ยอมเขาไปบ้างในบางครั้งนะครับนะยอมเขาไปก่อนอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นแล้วเราค่อยกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แบบว่า ได้อย่างสิ่งที่เราต้องการ 100% เราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันและกันให้มากขึ้นแล้วจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปต่อได้และพยายามบริหารเสน่ห์นะครับมองการไกลแล้วก็เติมเต็ม passion ต่างๆแล้วคุณจะมีโอกาสในเรื่องของความรู้สึกที่ไปต่อในทิศทางที่ดีถึงแม้ในคลิปนี้อาจจะยังไม่ successful กับความรู้สึกแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังหาทางออกนะครับให้กับปัญหาของสิ่งที่คุณอาจจะกำลังเจออยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ